สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆกัน ทางช่องของเรามีเพลงใหม่มาเสนอ เป็นเพลงที่เกี่ยวกับคำพูดที่ว่า ใจดีกับตัวเองหน่อย เพราะโลกนี้ก็ใจร้ายมากพอแล้ว แต่ก่อนอื่นไปฟังเนื้อหาสาระกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ เคยนึกภาพกันไหมคะว่าธุรกิจร้านซักผ้าหยอดเหรียญที่ดูแสนจะธรรมดาเนี่ยนะ จะสามารถกลายมาเป็นธุรกิจเทคโนโลยีที่มีมูลค่ามหาศาลได้ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของ WashExpress ครับ บริษัทที่กำลังเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการนี้แบบที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนเลย คือพอพูดถึงร้านสะดวกซักปุ๊บ ภาพจำของหลาย ๆ คนก็จะเป็นร้านห้องแถวเล็ก ๆ อาจจะดูเก่าๆ ทึมๆ นิดนึง แล้วก็ต้องคอยแลกเหรียญไปหยอดเครื่องใช่ไหมครับ เป็นธุรกิจที่เหมือนกับว่ามันหยุดนิ่งมานานมากแล้ว ไม่มีอะไรใหม่ ๆ เลย แต่ว่านะครับ ภาพจำแบบเดิมๆ ที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยกำลังจะถูกลบออกไปเลยครับ เพราะว่ามีบริษัทหนึ่งกำลังเข้ามาปฏิวัติวงการนี้แบบจริงจังเลย โอเคครับ ในภาพรวมวันนี้เราจะมาดูกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยว่า เขาเข้ามาปฏิวัติวงการนี้ได้ยังไง อะไรที่ทำให้ WashExpress แตกต่างจากเจ้าอื่น แล้วกลยุทธ์เบื้องหลังตัวเลขการเติบโตของเขาคืออะไร และที่สำคัญ อนาคตของเขาจะเป็นยังไงต่อไป เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย คำถามมันน่าสนใจมากนะครับว่าในตลาดที่มันดูเหมือนจะ อืม ตันๆแล้วเนี่ย WashExpress เข้ามาทำอะไรที่มันแตกต่างออกไป คือต้องบอกว่าเขาไม่ได้มองว่าตัวเองแค่มาเปิดร้านซักผ้าเฉยๆนะครับ แต่สิ่งที่เขากำลังสร้างเนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกว่า Laundromat สองจุดศูนย์ ครับ มันคือการพลิกโฉมการซักผ้าแบบเดิมๆ ที่น่าเบื่อ ให้กลายเป็นประสบการณ์ที่มันสะดวกสบาย เป็นไฮเทค ที่ทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันหมดเลยผ่านแอปบนมือถือของเรา แล้วอะไรล่ะ คือความแตกต่างที่แท้จริง อะไรคือสูตรลับของ WashExpress จริง ๆ คำตอบมันง่ายกว่าที่คิดมากเลยครับ นั่นก็คือการที่เขาเลือกที่จะเป็นเจ้าของสาขาเองเกือบทั้งหมดเลย ลองดูตัวเลขนี้สิครับ จากทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาขานะ มีถึง สี่ร้อยแปดสิบสอง สาขาเลยทีเดียวที่บริษัทเป็นเจ้าของเอง ย้ำว่าเจ้าของเองนะครับ นี่มันไม่ใช่โมเดลขายแฟรนไชส์แบบที่เราคุ้นเคยกัน แต่มันคือการลงมาคุมเกมเองทั้งหมด เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกสาขา ทุกที่จะต้องมีคุณภาพ และมาตรฐานเดียวกันแบบเป๊ะๆเลย ทีนี้ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ข้างหนึ่งเนี่ยคือร้านซักผ้าแบบเดิมๆ ที่เราเคยเห็น อาจจะเล็กๆ อยู่ในตึกแถว ที่จอดรถก็หายากหน่อย แต่อีกข้างหนึ่งคือมาตรฐานใหม่ของ WashExpress เลยครับ ร้านจะเป็นแบบ stand alone ใหญ่ สว่าง สะอาดสะอ้าน มีที่จอดรถเพียบ และที่เด็ดที่สุดคือ มีทีมงานมืออาชีพคอยดูแลทุกอย่างให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ และนี่แหละครับ คือเบื้องหลังของความเป๊ะที่ว่า เพราะเขาทำเองหมดเลยครับ เรียกว่าเป็นระบบนิเวศที่ควบคุมได้เบ็ดเสร็จ มีทีมก่อสร้างของตัวเอง ทีมช่างซ่อมบำรุงของตัวเอง มีแม้กระทั่ง call center เป็นของตัวเอง ทีนี้พอมันเกิดปัญหาขึ้นมาใช่ไหมครับ Call Center เนี่ยสามารถสั่งการแก้ปัญหาเบื้องต้นผ่านระบบ ไอ โอ ที ได้เลยจากส่วนกลางทันที ไม่ต้องรอช่างมาถึงร้าน ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันสร้างความประทับใจให้คนใช้บริการแบบสุดๆ โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อในมุมของลูกค้าบ้าง ว่าพอเขาเอาลูกค้าเป็นศูนย์กลางจริง ๆ เนี่ย มันทำให้เกิดอะไรเจ๋งๆ ขึ้นมาบ้าง เพราะทุกอย่างมันเริ่มมาจากเสียงของคนใช้งานจริงครับ หนึ่งใน pain points หรือปัญหาคาใจของคนใช้ร้านสะดวกซักเลยก็คือเรื่องความสะอาดใช่ไหมครับ คือเราจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เครื่องที่เราจะใช้เนี่ยมันสะอาดจริงหรือเปล่า คนก่อนหน้าเขาเอาอะไรมาซักนะ มันเป็นความกังวลลึกๆเลย แล้วดูวิธีที่เขาแก้ปัญหานะครับ ง่ายๆ แต่ฉลาดมาก WashExpress เพิ่มฟีเจอร์ที่เรียกว่าล้างถังซักเข้าไปเลยครับ คือใครที่กังวลเนี่ย ก่อนจะซักผ้าตัวเอง ก็กดปุ่มนี้ก่อน เครื่องมันก็จะล้างถังด้วยน้ำร้อนฆ่าเชื้อให้เรียบร้อย แค่นี้เองครับ แก้ปัญหาได้ตรงจุดมากๆ แล้วก็สร้างความมั่นใจให้ลูกค้าได้แบบมหาศาลเลย ทีนี้มันยังมีอีกปัญหาหนึ่งครับ ที่มาจากเสียงของลูกค้าเหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องของเวลา คือถึงแม้ว่าการซักอบเนี่ยมันจะใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียว ซึ่งก็เร็วแล้วนะ แต่สำหรับบางคนการต้องมานั่งรอหนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันก็ยังถือว่านานเกินไปอยู่ดี พอเจอโจทย์นี้คำตอบของเขาก็คือ เปิดบริการใหม่ซะเลย นั่นก็คือบริการซักอบพับครับ คอนเซปต์ง่ายมาก แค่เอาผ้ากองโตๆของเราไปส่งไว้ที่ร้าน ที่เหลือพนักงานจัดการให้หมดเลยครับ ซักให้ อบให้ แล้วก็พับให้แบบสวยงามเรียบร้อย พอเสร็จปุ๊บ ก็มีแจ้งเตือนเด้งมาที่มือถือ ให้เราแวะไปรับกลับบ้านได้เลย สะดวกสุดๆ แล้วตอนนี้เขาก็มีบริการนี้แล้วในสาขาเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เอาละ เราเห็นแล้วว่ากลยุทธ์เขาดีมาก เอาใจลูกค้าสุดๆ คำถามต่อมาก็คือ แล้วมันทำเงินได้จริงไหม มัน work ในเชิงธุรกิจหรือเปล่า ทีนี้เรามาดูตัวเลขที่มันสะท้อนความสำเร็จของกลยุทธ์นี้กันดีกว่าครับ ตัวเลขมันบอกทุกอย่างเลยครับ คือโมเดลนี้มัน work จริง ๆ ดูสิครับ รายได้โตพรวดเดียว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กำไรสุทธิโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ตัวเลขที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยนะ คือยอดขายสาขาเดิมโต หกเปอร์เซ็นต์ไอตัวเลขนี้มันบอกอะไร มันบอกว่าไม่ใช่แค่สาขาใหม่ที่ทำเงินนะครับ แต่สาขาเก่าๆที่เปิดมานานแล้วก็ยังมีลูกค้ามาใช้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยแหละครับ คือสัญญาณของธุรกิจที่มันแข็งแกร่งจริง ๆ และถ้าตัวเลขเมื่อกี้ว่าสุดยอดแล้วนะ มาดูตัวนี้ครับ น่าทึ่งกว่าอีก จำนวนผู้ใช้งานบนแอปพลิเคชันของ WashExpress มีมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบัญชี เห็นไหมครับ นี่มันไม่ใช่แค่ธุรกิจร้านซักผ้าแบบธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลขนาดใหญ่ ที่มีฐานผู้ใช้งาน มีcommunity เป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาดูหัวใจสำคัญที่ทำให้ธุรกิจนี้ มันทำกำไรได้ดีมากกันครับ ดูที่โครงสร้างต้นทุนนะ จะเห็นว่า หก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือ สอง ใน สาม เลยนะ เป็นต้นทุนคงที่ มันหมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าทุกๆ บาทที่รายได้เพิ่มขึ้นมา ส่วนใหญ่ของเงินก้อนนั้นจะวิ่งตรงลงไปเป็นกำไรทันที เพราะต้นทุนหลักๆ มันจ่ายไปหมดแล้ว เนี่ยแหละครับคือโมเดลธุรกิจที่เรียกว่า ยิ่งโตก็ยิ่งกำไร มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ หลังจากที่ประสบความสำเร็จมาขนาดนี้ แล้วก้าวต่อไปของ WashExpress ล่ะคืออะไร เขามองอนาคตและวางแผนที่จะเติบโตไปในทิศทางไหนต่อ แผนงานของเขาชัดเจนมากเลยครับ คือในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านี้ เป้าหมายคือการขยายสาขาไปให้ทั่วถึงมากขึ้น โดยเฉพาะภาคเหนือกับภาคใต้ พร้อมๆ กับการอัปเกรดสาขาเดิมๆ ที่มีอยู่ให้ดีขึ้นไปอีก เช่นการติดแอร์ แล้วก็จะเริ่มเปิดตัวบริการใหม่ๆ อย่างบริการ Delivery และบริการสำหรับลูกค้าองค์กร พอเข้าสู่ปีที่ สองถึงสาม ก็จะขยายบริการ Delivery เนี่ยให้ครอบคลุมทั่วประเทศเลย รวมถึงหาพาร์ทเนอร์ บี ทู บี เพิ่ม เพื่อสร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดดต่อไปครับ เรื่องราวทั้งหมดของ WashExpress นี่สอนอะไรเราได้เยอะเลยนะครับ มันทำให้เห็นเลยว่าต่อให้เป็นธุรกิจที่ดูธรรมดาที่สุด แต่ถ้าเรามองให้ลึกฟังเสียงลูกค้าจริง ๆ มันก็ยังมีพื้นที่สำหรับนวัตกรรม ที่สามารถเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ ทีนี้คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ แล้วธุรกิจในชีวิตประจำวันของเรา ธุรกิจอะไรอีกที่จะถูกพลิกโฉมเป็นรายต่อไป
ต้องขอบคุณที่ฟังกันจนถึงตอนนี้เลยนะคะ แล้วตอนนี้เราอยากจะขอแนะนำเพลงที่มีชื่อว่าใจดีกับตัวเองหน่อยนะ ซึ่งเกี่ยวกับคนที่มีภาวะเข้มงวดกับตัวเองมากจนเกินไป หรือคนที่ให้ความสำคัญกับคนอื่นมากจนละเลยความรู้สึกของตนเอง อย่างนี้ไม่ดีเลยนะคะ อะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดี รักษาสมดุลไว้จะดีกว่าค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนหันกลับมาใส่ใจความรู้สึกของตนเองบ้าง ไม่มากไป ไม่น้อยไป พอดีพอดี แล้วฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ เชิญรับฟังกันเลยค่ะ
วันนี้หนักมากใช่ไหม ที่ต้องถามตัวเองแบบนี้ ทำไมยังต้องสู้ต่อไป ทั้งที่ใจมันล้าเต็มที ไม่ต้องฝืนยิ้มทุกวัน ไม่ต้องทำเหมือนว่าโอเค บางครั้งใจได้พักสักวัน ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่สุดแล้ว ไม่ต้องเป็นที่หนึ่งเหมือนใคร ขอแค่เป็นคนที่ยังอยู่กับใจ ของตัวเอง ใจดีกับตัวเองเถอะนะ โลกนี้มันก็ร้ายพอแล้ว ไม่ต้องแข็งแรงทุกเวลา แค่ไม่หายไปจากใจเราเองก็พอ อย่าลืมยิ้มให้คนในกระจก เธอผ่านมามากกว่าที่ใครจะเข้าใจ ใจดีกับตัวเองหน่อยนะ เพราะโลกนี้มีคนใจร้ายมากพอแล้ว บางวันก็อยากจะร้องไห้ ไม่ต้องอายที่จะอ่อนแอ บางครั้งคนแข็งแรงที่สุด ก็ยังมีวันที่ล้มลงเหมือนกัน อย่าโทษตัวเองอีกเลย เธอก็ทำได้ดีที่สุดแล้ว สิ่งที่เธอเป็น มันก็เพียงพอ อย่าให้คำของใครมาทำร้ายใจ ให้เวลารักษาหัวใจ ไม่ต้องเร่งให้ดี แค่ค่อยๆไป วันหนึ่งเธอจะเห็นแสงใหม่ จากตัวเธอเอง ไม่ใช่ใครอื่นเลย ใจดีกับตัวเองเถอะนะ โลกนี้มันก็ร้ายพอแล้ว ไม่ต้องแข็งแรงทุกเวลา แค่ไม่หายไปจากใจ เราเองก็พอ อย่าลืมยิ้มให้คนในกระจก เธอผ่านมามากกว่าที่ใครจะเข้าใจใจดีกับตัวเองหน่อยนะ เพราะโลกนี้มีคนใจร้ายมากพอแล้ว เธออย่าซ้ำเติมตัวเองเลยนะ เธอคือคนที่น่ารักที่สุดแล้ว